เรื่องเสียงกระซิบจากบ้านพักณเกาะล้าน เกาะล้านในยามค่ำคืนนั้น เงียบสงัดราวกับป่าช้า แตกต่างจากภาพความคึกคักของหาดทรายขาว และน้ำทะเลสีครามในเวลากลางวันอย่างสิ้นเชิง ร้านรวงปิดไฟสนิท ถนนคอนกรีตที่ทอดตัวคดเคี้ยวไปตามแนวเขาเปล่าเปลี่ยว มีเพียงแสงไฟริบหรี่จากรีสอร์ทบางแห่งที่ยังคงส่องสว่างเรืองรอง ราวกับดวงตาที่จับจ้องอยู่ในความมืด ผู้คนส่วนใหญ่ต่างหลับไหลอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่นๆ มีเพียงกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่ยังคงฝืนความง่วงและความหวาดหวั่น ตัดสินใจที่จะออกไปสัมผัสบรรยากาศยามค่ำคืนของเกาะในอีกมุมหนึ่ง มุมที่น้อยคนนักจะได้สัมผัส กลุ่มเพื่อนห้าคนประกอบด้วย ติ่น หัวหน้ากลุ่มจอมท้าทาย ผู้เชื่อมั่นในเหตุผลและวิทยาศาสตร์ พลอย สาวขี้กลัวที่มักจะถูกความอยากรู้อยากเห็นของเพื่อน ลากให้มาพัวพันกับเรื่องชวนขนหัวลุกเสมอ ป๊อป ช่างภาพผู้บ้าคลั่งการเก็บภาพทุกจังหวะชีวิต รวมถึงจังหวะความหลอนที่เขาฝันถึงมาตลอด บาส หนุ่มผู้ไม่เชื่อเรื่องผีเข้าขั้นลบหลู่ และแพร ผู้มีสัมผัสพิเศษที่พยายามเตือนทุกคนอยู่เสมอว่าบางสิ่งบางอย่างที่นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น พวกเขาเช่าบ้านพักหลังใหญ่ริมผาที่ค่อนข้างเก่าและทรุดโทรมทาสีซีดจางจนดูเหมือนบ้านร้าง ห่างไกลจากผู้คน บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดจนผิดสังเกต ราวกับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในมิติที่แยกออกจากโลกภายนอก คืนแรกผ่านไปอย่างไม่มีอะไรผิดปกติ ติ่นกับบาสยังคงหัวเราะเยาะพลอยกับแพรที่ดูหวาดระแวงเกินเหตุ แต่คืนที่สองนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญที่แท้จริง และจุดจบที่ไม่มีใครคาดคิด ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งล้อมวงเล่นไพ่กันในห้องนั่งเล่นที่มืดสลัว มีเพียงแสงจากหลอดไฟเก่าๆที่กระพริบเป็นระยะ จู่ๆก็มีเสียงครืด ดังสนั่นมาจากชั้นบน เหมือนมีใครกำลังลากเก้าอี้ไม้เก่าๆอย่างแรง จนเกิดเสียงเสียดสีกับพื้นไม้ พลอยสะดุ้งสุดตัวรีบเกาะแขนป๊อปแน่น เสียงอะไรนะป๊อป เธอถามเสียงสั่นจนแทบเป็นกระซิบ ติ่นหันไปมองหน้าบาสอย่างสงสัย ใครอยู่ข้างบนวะ ไม่มีใครเลยนะ บาสตอบพลางขมวดคิ้ว เรามากันแค่นี้เอง ทันใดนั้นเสียงลากเก้าอี้ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนกับว่ากำลังลากมาตามทางเดินที่มืดมิด ป๊อปรู้สึกหนาวสันหลังวาบ แม้จะเป็นคนชอบถ่ายภาพผี แต่พอเจอเข้าจริงๆ ก็อดกลัวไม่ได้ เขานึกย้อนไปถึงเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ที่ชาวบ้านพยายามเตือนไม่ให้เข้าใกล้